เพื่อนๆเคยพบปัญหากลิ่นเหม็นจากยีนเวลาเราปั้นเฟดยีนไหมครับ ปัญหาเนี่ยมันหนักหนามากเลยนะครับ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าเราใช้สบู่แช่ยีนของ John D Goodman นะครับ สบู่แช่ยีนตัวนี้นะครับ ผมได้รับจากพี่จอนมานะครับในช่วงงาน Denim Culture นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาทดลองใช้ดูนะครับ วิธีการใช้เนี่ยนะครับ เราก็แบ่งสบู่ออกมาก้อนเล็กๆนะครับ แล้วเราก็ละลายน้ำนะครับลงไปนะครับ น้ำเนี่ยก็ประมาณ1กะละมังนะครับ ทางพี่จอนเนี่ยแนะนำผมว่านะครับปริมาณการใช้งานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับ ถ้ายีนสกปรกมากนะครับ ก็ใช้สบู่เยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้ายีนไม่ได้สกปรกเท่าไหร่ก็ใช้สบู่น้อยหน่อยก็ได้นะครับ ก็เหมือนกับเวลาเราอาบน้ำนะครับ เราก็ใช้แชมพูในปริมาณที่ไม่เท่ากันนะครับ ในแต่ละคนนะครับผม อันนี้ครับเราก็คนๆๆอย่างเงี้ยนะครับ ให้สบู่เนี่ยนะครับ มันละลายน้ำนะครับ ผมมีข้อสังเกตว่าเมื่อสบู่มันละลายน้ำแล้วเนี่ย น้ำมันก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะครับ เพราะว่าทางพี่จอนเนี่ยได้ใส่ตัวชดเชยสีเข้าไปในตัวสบู่นี้ด้วยนะครับ โอเค น้ำพร้อมแล้วครับ ผมก็ทำการเอายีนมาแช่นะครับ ผมได้เอายีน Picker Work นะครับเซลแมนยีนตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยปั้นแข่งขันในงาน FPDS มาลองแช่ดูนะครับ แล้วก็กลับด้านของยีนนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แช่ไปอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับผมอยากจะแช่ให้ป้ายหนังเนี่ยมันลอยอยู่นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าป้ายหนังของทาง Picker Work เนี่ยมันหนามากนะครับ ผมไม่อยากให้มันจมน้ำไปแล้วเดี๋ยวป้ายหนังมันจะเสียรูปนะครับ เนี่ยครับผมก็เริ่มทำการแช่แล้วก็จับเวลานะครับ ผมตั้งใจว่าจะแช่ยีนตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 30 นาทีด้วยกันนะครับ เพราะผมก็ไม่อยากให้มันนานมากจนเกินไปนะครับ อยากให้มันพอดีพอดี แล้วก็ ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ ความสกปรกเนี่ยมันหลุดออกไปได้พอดีพอดีนะครับเนี่ยครับก็เริ่มจับเวลาแล้วนะครับเนี่ยครับพอครบเนี่ยเราก็เทออกมาเลยนะครับ พอเราเทน้ำออกจนหมดแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการรีดน้ำออกอีกสักนิดนึงนะครับ ในขั้นตอนการรีดน้ำเนี่ยนะครับพี่จอนแนะนำว่าไม่ต้องขยี้เยอะนะครับ เราแค่ทำการม้วนๆตัวยีนนะครับ แล้วก็บีบออกมาเลยนะครับ เพราะว่าการที่ไปขยี้ยีนเยอะๆนะครับ หรือการที่เอาแปรงไปขัดเนี่ยนะครับ มันก็จะกระทบกับรอยเฟดนะครับ ซึ่งเรากำลังปั้นเฟดค้างอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการแช่ยีนเนี่ยเราแค่ต้องการเอาคราบสกปรกออกเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ปั้นเฟดต่อนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะปั้นเฟดต่อได้อย่างสวยงามนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็เอาไปกลับด้านนะครับ แล้วก็ตากแดดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แดดเนี่ยนะครับ มันทำให้ยีนผมสีซีดนะครับ วันรุ่งขึ้นครับผมมาเช็คดูนะครับ ปรากฏว่าสีเฟดนะครับต่างๆของผมเนี่ยก็ยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เนื้อผ้าก็แข็งนะครับ อยู่ทรงเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ย้วยเลยนะครับ อันนี้ผมสามารถใส่ปั้นเฟดยีนต่อได้นะครับ ผมก็ลองเทสดมดูนะครับ ก็กลิ่นหอมแดดผสมกลิ่นสบู่ชื่นใจนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ